คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวชุดทำความสะอาดของ intex นะครับ3รุ่น 3 แบบมาดูว่าแต่ละแบบนะครับต่างกันยังไงแล้วก็การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็ใน YouTube กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับมาที่ตัวแรกกันเลยนะครับเป็นชุดทำความสะอาดสระ 3 in 1 นะครับก็คือมีทั้งไม้ตักหัวขัดนะครับแล้วก็หัวดูดตะกอนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะทำงานโดยการใช้แรงของปั๊มเครื่องกรองนะครับในการดูดตะกอนใต้สระนะครับซึ่งจะมีถุงกรองอยู่ข้างในด้วยนะครับเดี๋ยวมาชมขั้นตอนการใช้งานของเจ้าตัวนี้กันนะครับขั้นแรกนะครับต้องกรอกน้ำนะครับให้เต็มท่อของเขาก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไม่มีแรงดูดนะครับเสร็จแล้วนะครับก็เอาไปเสียบอยู่ตรงที่ฝั่งน้ำดูดจากสระเข้าเครื่องกรองนะครับแล้วก็ดูดรอบสระได้เลยนะครับการทำงานก็เหมือนเครื่องดูดฝุ่นนะครับค่อยๆดูดตะกอนใต้สระออกไปทิ้งได้เลยนะครับส่วนตัวที่2นะครับเป็น robot นะครับดูดทำความสะอาดใต้สระการทำงานของเจ้า robot ตัวนี้นะครับจะเสียบฝั่งของน้ำที่พ่นจากเครื่องกรองเข้าสระนะครับผมก็คือจะใช้แรงดันของน้ำนะครับจากเครื่องกรองนะครับขับเคลื่อนให้เดินไปรอบสระแล้วก็พ่นเอาตะกอนเก็บเข้าไปในยังส่วนของตัวเครื่องนะครับซึ่งตัวข้างในก็จะมีถุงกรองอยู่ข้างในด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อกรองสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้สระนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังเองอัตโนมัติไปได้รอบสระเลยนะครับซึ่งจะมีเกียร์สลับกันอยู่ในตัวอัตโนมัติของเขาเลยไม่ใช้ไฟเลยนะครับจะใช้แรงของน้ำที่พ่นออกจากสระทั้งหมดเลยนะครับส่วนตัวที่3ของ intex นะครับผมที่จะมารีวิววันนี้เนี่ยชื่อว่า Pure Spa นะครับเป็นเครื่องดูดตะกอนใต้สระนะครับที่เรียกว่าเครื่องเนี่ยเพราะว่าใช้แบตเตอรี่นะครับผมในการดูดตะกอนใต้สระซึ่งจะต้องเสียบไฟนะครับไฟบ้านนะครับผมถ้าไฟสีแดงครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับกดเปิดที่ตัวเครื่องนะครับเครื่องจะยังไม่ทำงานจนกว่าเราจะจุ่มลงไปในน้ำนะครับเครื่องก็จะทำการดูดอัตโนมัตินะครับเราก็ไล่ดูดไปแต่ละจุดนะครับที่มีตะกอนนะครับโดยตัวเครื่องก็จะดูดเอาตะกอนเก็บไว้ในถุงกรองของเขาที่อยู่ภายในตัวเครื่องนะครับถือว่าใช้งานง่ายที่สุดนะครับแต่ว่าไม่เหมาะในการดูดตะกอนแบบเยอะๆนะครับจะเหมาะเฉพาะบางจุดบางมุมเท่านั้นนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวอุปกรณ์ชุดทำความสะอาดสระของ intex นะครับก็สามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับสระของคุณได้เลยนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดช่องทางติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับรีวิวอุปกรณ์ของเรานะครับของ intex นะครับแล้วก็ผมมีรีวิวให้ทุกสัปดาห์นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันอีกทีนะครับสำหรับ YouTube กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ